สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับพี่สุนีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะพามาชมรถรุ่นประหยัดค่ะประหยัดอะไรกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับการประหยัดกันนะคะประหยัดในเรื่องอะไรกันบ้างคือประหยัด ในเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะและพื้นที่ในการจอดค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันนะคะลูกล้อจะเป็นแบบฝาครอบนะคะยางขอบสิบสี่ค่ะ หลังคาออกแบบมา สวยค่ะน่ารักค่ะยังคงสภาพเดิมค่ะ เสาอากาศยาวค่ะรองรับคลื่นสัญญาณได้ชัดค่ะกระจกลามิเนตการ์ดนะคะ กระโปรงยังคงสภาพเดิมค่ะสวยค่ะไม่มีรอยบุบหรือโค้งงออะไรค่ะเรามาชมห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องสามสูบค่ะเอ่อ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีค่ะสวยงามสะอาดค่ะยังคงสภาพเดิมค่ะ หัวน็อตยังอยู่ครบนะคะไม่มีรอยการไขของประแจเลยค่ะ ไฟจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะกระจังหน้าออกแบบมาน่ารักน่ารักค่ะพร้อมโครเมียมสวยงามค่ะโลโก้นิสสันนะคะกันชนด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟ สองดวงนะคะไฟด้านข้างค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะระบายความร้อนได้ดีค่ะ control สวยสะอาดค่ะประตูก็ยังคงสภาพเดิมสวยสะอาดค่ะและยังมีไฟที่เท้านะคะสัญลักษณ์มาสค่ะเรามาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะเป็นเบาะผ้าค่ะนั่งสบายๆค่ะมีสปอยเลอร์หลังด้วยค่ะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เติมโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าค่ะและยังสามารถรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ค่ะ ใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มีโลโก้นิสสันค่ะเรามาชมห้องเก็บสัมภาระกันค่ะ นี่ค่ะ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน ยางอะไหล่ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องมือครบค่ะ ดูดีค่ะ สะอาดค่ะ กุญแจจะเป็นแบบธรรมดานะคะ พร้อมตัวเปิดปิดประตูค่ะ เรามาชมห้องผู้โดยสาร ด้านหน้ากันค่ะ หลังคาสะอาดค่ะ คอนโทรลหน้าเป็นเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ค่ะ แอร์ค่ะ เกียร์จะเป็นออโต้ค่ะ เบรกมือค่ะ พร้อมที่วางแก้วค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ สะอาดค่ะ พร้อมใช้งานน่ารักน่ารัก รุ่นแบบประหยัดค่ะ NISSAN March หนึ่งจุดสอง E คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเองค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมตัวรถหรือทดลองขับได้ที่โตโยต้าชัวร์เภตราสาขาเมืองปทุม เลยสี่แยกไฟแดงปทุมวิไลมานิดๆค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง แปด ค่ะ สุดท้ายนี้พี่ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ